ไอ้ดาวไว้สั่ง
มอมอก็บ่ได้อันนั้นเลย
โอ้ยโซ่พุง
ผู้ให้แบบบอกคือหลายกูอยากอาย
เอาสิไปแต่งให้เขา
เออแต่งขาวขาว ขี่รถมาสั้นทีรีพากันห่อมาทั้งทางมันหงายหนาขึ้นจังสี่เนาะ ห้องมามีแต่กระเทยเต็มรถว้ายวายวายวายมาอย่าหนู
อืม
นี่บ่พอเสียมานอนนี่บ่เมื่อคืน พระเจและพาหนูลงสาเมื่อคืนเขามานี่
ว่าสิให้มันว่าว่าว่าเอาเกินมา ว่าก็สิจะมาข้างมือแรงว่าจะมาซอยงานพอ
มาหอดคำบืนมา มาผิดทางเพราะออกมาทางอันเขาจะเฮ็ดทางบัดที่นี่
ไปทางว่างตามหมอคุณบอก
เขาเขาออกมาทางไหนเงือ
บัวแล้วอ้อมไปขอนแก่น
โอ้พอคอนเก็บทางรถเขาเฮ็ดหนทางบัดที่นี่อันรถแบบต่อกันมาเป็นชั่วโมงสองชั่วโมงก็เลยมาหอดเดือครั้งเมื่อคืนนี่ ของซุปเปอร์ก็ได้
กลับกลับข้าง น้องบัว
แม่นค่ะเพราะต้องที่แรกออกทางนั้นเขาออกทางทุ่งแพเพราะอันนั้นมา พวกเขาทางมันออกมาบ่เดี๋ยวเขาขอนแก่นเขาบ่เอาแล้วออกไก่ไปหนาประเทศคนก็เลยมาหอด
ไปวนมา
ก็เลยโวกอยู่ห่าง อาจารย์ใส่หัวถ้วยอันนี้ แล้วอาจารย์
ลืมเลย
โอ้ย
มึงก็นับไปโลด สิบสาม
กะสิพากันเมื่อเลยแหล้ว จ้าเจอกัน โอเค
กายกรรมสาม ว่าตาม กายกรรมสาม วจีกรรมสี่ มโนกรรมสาม กรรมที่ลูกได้เคยประมาทพลาดพลั้ง ต่อพ่อต่อแม่ ต่อครูบาอาจารย์ คุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ กรรมที่ลูกได้ล่วงเกิน ประมาท พลาดพลั้ง ล่วงเกิน ทำร้ายทำลาย ด้วยกายวาจาใจ ต่อคุณบิดามารดา ต่อคุณครูบาอาจารย์ ทั้งในอดีต ปัจจุบัน โปรดจงอโหสิกรรม ให้ลูกด้วยเทอญ วันนี้ลูกสิมาขอเรียนรำกับครูโรมบุรพา ฟ้าหงเหิน ขอครูบาอาจารย์ ในอดีต จงเปิดทาง เปิดแสงสว่าง ให้ลูกได้สำเร็จ การร้องการรำ การงานอาชีพ ให้รุ่งเรืองเหลืองเหลื่อม พุทธรัตนัง ธัมมรัตนัง สังฆรัตนัง ยังแก้วสามประการ คุณศีลคุณทาน คุณครูบาอาจารย์ จงมาดลบันดาลให้ ปกเกล้าคุ้มกระหม่อม ละคุณเอ้ยคุณ คุณพระกกุสันโธ พระโกนาคมโน พระกัสสโป พระโคตโม พระศรีอริยเมตโย ล้วนแต่นอพุทโธ จงมาปกจงมาบัง จงมากั้งจงมาคุ้ม จงมากุมจงมาเหลื่อม ข้าน้อยไว้ นับแต่นี้เป็นต้นไป ยกมา
เมียสายจวด ขับรถนี่คันบินได้มันบินแล้วนี่
โอ้ลืมตัวมาใหม่โอเค
เหยียบล้อฟรีเสือบ่
เราขายละหนึ่ง
สำเร็จสำเร็จถึงเรื่อง ขอให้การงาน การเงิน การอาชีพ การเป็นอยู่ การดำรงชีพ โดยเฉพาะการร้องการรำ ให้เจริญรุ่งเรืองดังๆ ปังๆ เฮงๆ ให้คนรู้จัก ให้คน มักให้คนนิยม เมตตามหานิยมจงปรากฏแก่ลูกเจริญ เอา ไป ให้เป็นมงคลกับเจ้าของเด้อ ไปใส่มาใส่ไปนำ ระลึกนึกถึงครูบาอาจารย์ เป็นผู้มีสติปัญญา มีกตัญญู มีความซื่อสัตย์ มีความ คิดลึก ตั้งใจเอา เรียนเอา มีพื้นฐานอยู่แล้วบ่ยากดอก ดังอยู่ดอก
ใช่คือหอมเถอะ
ฮะ
ใช่หอมครับ กระดังครับ
หอมแหละเนาะหอมกุนๆอยู่นี่ อะไรโอ้ยบรรยากาศเลยพี่น้องค่ะหลังจาก
ลงบ่อยๆเนาะ
เอาไม่ได้เขาว่าขนาดฉันที่หละฉันจะบอกฉันจะแบบเออยังไม่ได้ว่าฉันไปจุบเก้าอี้คนมาก ก็พี่น้องแล้วจาก ฝากตัวเป็นศิษย์ของอาจารย์โดมบูรพานะครับพี่น้องค่ะก็เลยอยู่ร่วมงานย่ำแรงช่วงช่วงแรงช่วงหนึ่งแล้วจะเดินทางกลับบ้านนะครับพรุ่งนี้มีงานทำบุญลงทานนะคะที่ อำเภอสงครามพี่น้องค่ะกระพิงไฟก่อนแล้วจังเวทีกำลังตั้งพี่น้องค่ะขอล่ำจักก่อนหนึ่งก่อนว่าซั่น
มองวิวข้างหลัง วิวข้างหลัง
เออบรรยากาศดีคักเด้อพวกนี้กฐินน่ะบุญมื้อเช้านะแต่มื้อนี้สิมอบกฐิน แล้วใครจะก็ถ้าประธานอย่างนี้จะอย่างนี้แหละเพิ่นก็จำบ่ได้ดอกแต่ว่ากระตรงนางผิงไฟนะคะวันนี้
นี่บรรยากาศงาน
อืมเดี๋ยวจะได้ให้เบิ่งอยู่ใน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 ช่องที่เก็บกำไว้เนาะ เดี๋ยวจะถ่ายคลิปไปเพื่อบรรยากาศมื้ออื่นอยู่นะอะไร
อันนั้นให้ต้นดอกไม้ ประธานโยพลก็ได้
เอาพอพี่ได้ก็รู้พอมีสมองนะว่าซั่นบ่ใช่ร่วมกันได้ เบิ่งไปไปไทยบ่ครูบาอาจารย์กูรู้เจียมึงไปไทยเบิ่งแล้วดู
บ้าล่ะเราพออย่าไปถ่ายแล้วเรา
ไปดูพ่อหน่อยเร็วไปถ่ายดูพ่อน้อยว่าซั่น
พ่อเป็นอย่าง อย่าไป อย่าไป
เอามาวันนี้มาจะโตได้มาหอดกล้อง
โอ้จะมาทายพอยามนี่ทอลูก
ไปยังพ่อ
ฟ้าน้ำฟอง
เสีย ผู้ใดเอาลูกผู้ใดเอาคลิปกูไปลงกูสิฟ้องมันเบิด
ตกซื้อไฟ
เอออันผู้ใดได้เงินน้ำ
ว่าซั่น
YouTube กูก็จะฟังเอาน้ำสารเนาะ
เอา
เงย
ไปฟ้องน้ำสัตว์คือสิได้เงินว่าสิว่า
ของไฟคือฉ่ำเหรอ
เอากระเด็ดตัวราคาปรับเนี่ย
จะฟ้องข่อยข่อยก็มากู้เงินเจ้าไปให้เจ้าคือเก่าหั่นล่ะ
เอาติ
ฟ้องไปก็ได้แต่ฟ้องเพิ่งน่ะบ่ได้ดอกเพราะบ่มีเงินจ่ายดอก
ป้าป้าพี่พี่บอกมาเรียม
นะ
อย่างนี้
อะไร
ฮะ
แบมือหน่อย
เจมส์ เจมส์มาบีบให้พ่อหน่อย
เดี๋ยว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 ว่าไม่ว่าไม่
พอเราเจ็บนะเนี่ย
โอ้ย
ปวดแข้งปวดขา
เอาดัง
มาบี
อุ้ย
มาบีบให้เขาหน่อยเข้ามา
ดังอันนี้ อันนี้ตะหนาได้เนี่ยไม่รับหลังนี่ตะหนาได้เนี่ย
อันนี้ตอนหนาเลยดังโปกเบิดแห้ง บรรยากาศใดครับพี่น้องบรรยากาศแบบอุ้ยลูดเฉพาะเราเราหอบสังขารความอันแก่ชราของเรามาอยู่ไกลปะนี่
โอ้ยเจ้าเรา เจ้าเบาหลวดสังขารมาอีแหมเอ้ย
เราหอบครูบาอาจารย์ก็หอบสังขารไปไกลมากแต่ว่าบรรยากาศแบบใดมากดีมากแล้ว
อ่า
ไม่อยาก
มองเราไปคือจังแบบในเมืองเราพอเนาะคือจังแบบ
ไม่อยากก็ว่าไม่
เหมือนสวรรค์
เหมือนกับอยู่บนอยู่บนอ่ะถ้า
โอ้ยเอาออกเนี่ย ไม่
ใช่
มันถ้ามัน
ได้มีไหวไปโควิดดอก
เหมือนอยู่บนฟ้าแล้วมองเห็นดาว
อ่ะถ้าเปรียบ
วัคซีนตีนต่ำ
คือจังคนในเมืองนะกรุงเทพก็คืออยู่ทั้งตึกแบบตึกสูงสุดแหละแล้วมองลงมามันจะเห็นแบบพื้นที่
ด้วยสาวกัน
เรามองเห็นฟ้ามืด
ทั้งหมด
ไม่รู้เรื่องกับว่าไป
ครึ้มเนาะ
ฮะ
เท่านี้มัน
เรามองเห็นฟ้ามืดครึ้ม
ไม่ได้ยิน
บอบอได้พึม
เอามันมือ
บ่ได้มาอาสาตัวค่ะแต่ไม่ใช่มี
ไม่แอบมีตำนาน
ว่าพ่อให้นวดพ่อไม่ได้มารูปไล่พ่อเจ็บแห้ง
ปัดโท อืมว่าลมเลย
ตำนาน
โบ
ตำนาน
บีบไม่แห้งบีบไม่แห้งบีบไล่ล่ะบีบไม่แห้ง
นักร้องเฒ่าในวง
แรงเท่าที่แรงได้เอ๊ะ
แต่มองลงไปคือแบบว่าเห็นเห็นบริเวณเห็นถนนเห็นวัด
ไม่ หนูก็ห่วงป๊าป๊าไง หนูก็ห่วงป๊าป๊าไงป๊าป๊า
เออ จ๋า เออ
มึงเห็นอย่างกู
มึงอย่าราย อย่าราย
โอ้ยมึงเจอกูไปหักข้อป่ะเตีย
ฮะ
ครูบาอาจารย์กูนี่ฮะ
ไม่ใช่กูหักคอแล้วบอกว่าสั่นเพิ่นว่า เบิ่งแม่ครูอัน
ครูบาอาจารย์ฉันเด
พ่อใหญ่ พ่อเบิ่ง
เขาเอิ้นว่านวดเขาเอิ้นว่าหักข้ออีสัตว์
ฮันเดฮันเดมันบอกว่าตอนที่ซะพอเนาะ
เออ
มันตั้งนิสัยบ่ดีจ้ะ
โอ้ย มันว่ะ
ฮะ ตั้งเป็นแล้วพอจะเชื่อใจแล้วได้บ่
สิขากูเอาประกันนี่ยังได้เอก
เออ
โอ้ยเอาเอาก็เอาบ่ได้หรอป้า
อืม
เป็นหยัง
หนูรักปลานะฟ้ารักปลา
อืม
พลักพ่อ
ฟ้ารักพ่อนะ
ฟ้ารักพ่อนะ
เออ
อีกสองชั่วโมงฟ้าจะซุกพ่อลงเหวนี่นะผ่อนว่า
เออ
เออเอาอำลามาจากสระหนาว
บายบายเร็ว
ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe
บีบไปแห้งในยานี่รูปอยู่หัน
กดติดตามด้วยนะคะเออพ่อพอลาพ่อสวัสดีก่อนเลยแม่สวัสดีก่อนลาก่อนลาก่อนสวัสดีสวัสดี
โอ้ยหนู
บายบาย
เอา บ๊ายบาย